อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนอนุบาลโชติไทยการสงเคราะห์นะคะ ทุกคนนะคะ ในวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ วันจันทร์ที่ สิบสาม สิงหาเนอะ ก็วันนี้ครูไม่ว่าง ครูก็เลยอัดคลิปสอนแทนนะคะ โอเค เราเรียนกันมาถึง อาทิตย์แล้วเรื่องอะไรคะ ประโยคการเปรียบเทียบใช่ไหมจำได้ไหม ประโยคการเปรียบเทียบจะพูดว่าไงลูก ตัวอย่างประโยคคือ A B B และตามด้วยคำคุณศัพท์ใช่ไหมคะ คือแปลว่า A ต้องอะไรอะไรกว่า B ใช่ไหมคะ โอเค นักเรียนพอจำได้ใช่ไหม อาทิตย์นี้คือครูจะมาสอนเรื่องการทักทายนะคะตาการทักทายตามช่วงเวลาต่างๆ มันจะมีช่วงไหนบ้างลูก ช่วงเช้า ช่วงสายใช่ไหม ช่วงบ่าย ช่วงเย็น ประมาณนี้เนาะ อ่ะเรามาดูคำแรกก่อนเลย คำแรกคือ การทักทายตามตอนเช้าใช่ไหมคะ ตอนเช้าเราอ่านว่าเจ้าช่างห่าว เจ้าช่างห่าว ตั้งแต่กี่โมงลูก ประมาณหกโมงใช่ไหมยัน ประมาณแปดโมงห้าสิบเก้ามั้ง นะคะ พอ หรือเราจะพูดได้อย่างคือเจ้าอาน เจ้าอานนะคะ เราจะพูดได้สองแบบคือเจ้าช่างห่าวหรือเจ้าอาน นะคะ สวัสดีตอนเช้านะ ต่อมาคือสวัสดีตอนสาย ตอนสายนี้จะเริ่มประมาณเก้าโมงนะคะเด็กๆ ตอนสายเราอ่านว่าช่างอูห่าว ช่างอูห่าวนะคะ แต่ถ้าเป็นสวัสดีตอนเที่ยง ตอนเที่ยงก็คือตอนเที่ยงวันเลยใช่ไหม สิบสองนาฬิกานะคะ คือ จะใช้คำว่า จงอูห่าว จงอูห่าว จงอูแปลว่า กลางวันนะคะห่าวแปลว่าสวัสดี จงอูห่าวคือสวัสดีตอนเที่ยง แต่ถ้ามาเป็นตอนบ่ายคือ เซี่ยอูห่าว เซี่ยอูห่าว สวัสดีตอนบ่ายนั่นเอง นะคะ เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นต้นไปนะ อ่า เรามาสวัสดีตอนเย็น สวัสดีตอนเย็น เราอ่านว่าหวานช่างห่าว หวานช่างห่าว สวัสดีตอนเย็น เริ่มประมาณตั้งแต่ใช้ตั้งแต่ประมาณหกโมงใช่ไหมคะเด็กๆ หกโมงเนาะ โอเค เห็นไหมคะ สวัสดีตามช่วงเวลาต่างๆ คือจะเอาช่วงเวลาอยู่ข้างหน้าแล้วตามด้วยคำว่า how ข้างหลัง นั่นเองนะคะ โอเค การบ้านในวันนี้ไม่มีนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนไปทบทวนของเก่านะ เรื่องคำคุณศัพท์ ประโยคการ เปรียบเทียบนะคะ แล้วก็ การสวัสดีตามช่วงเวลาต่างๆนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนคำศัพท์นะคะ และงานไหนนักเรียนยังไม่ได้ทำนักเรียนกลับไปทำด้วยนะคะ ครู อธิบายอธิบายงานไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะ และเดี๋ยวครูส่งใบรายชื่อที่ยังใครยังไม่เสร็จงานไหน ยังไม่ทำงานไหนเดี๋ยวครูส่งตามไปนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ เด็กๆ เจอกันในอาทิตย์หน้านะคะ